ในสถานในสถานการณ์วันนี้ การปรับคณะรัฐมนตรี ที่เป็นเรื่องสำคัญอ่อนตัวลงไปทันทีครับ อาถ้าอ่อนตัวแล้วมันจะมาพูดทำไมล่ะคุณ Sunai ยังมีความสำคัญอยู่ นะครับ แต่ความสำคัญไม่ได้อยู่ที่ปรับคณะรัฐมนตรี แต่ความสำคัญอยู่ที่จับโกหกนายประยุทธ์ครับ ข่าวหนังสือพิมพ์มติชนบอกโปรดเกล้าแล้วครม.มีการตั้งข้อสงสัย ว่า เอ๊ะตกลงโปรดเกล้ายังไง ในหลวงลงพระบรมพิไทยยังไง อันนี้ไปห้ามคนคิดไม่ได้ครับ ในเมื่อพระองค์ท่านประทับอยู่ต่างประเทศ แล้วปรากฏว่านายประยุทธ์เนี่ย ก็พูด บอกว่าการปรับคณะรัฐมนตรีนั้น เอ่อจะทำไม่ได้จนกว่าจะ กลาง กลางสิงหาคมถึงจะเสร็จ อ้าว ผมก็บอกแล้วว่าเออ คือเรื่องอย่างนี้ครับ โลกสมัยใหม่เนี่ยคนมันเข้าใจหมดแล้ว วันนี้สิ่งที่นายประยุทธ์บอกว่า เอ่อ ปรับคณะรัฐมนตรีไม่ได้ต้องรอก่อนนะครับ ผมก็เลยคือถ้าพูดลอยๆเดี๋ยวท่านก็จะมาว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ นายประยุทธ์ได้พูดคำนี้ออกมา จริงครับ ผมอยากเอาหลักฐานมาให้ท่านดูสักหน่อยก็แล้วกันเดี๋ยวจะว่า เราไป ยกโมงยกเมฆ เอายังไงดีอะ <laughs> ไอตอนตรงตอนตรงหาภาพข่าวมาโชว์เนี่ยลำบากลำบาก มันต้องใช้เวลานะครับ บางทีท่านก็ว่าว่าผมนี่นั่นนี่นะครับ นี่เขาเอาภาพนี้โชว์เลยก็แล้วกัน ข่าวเมื่อวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคม นายประยุทธ์บอกอัปเดตปรับคณะรัฐมนตรีเสร็จกลางสิงหา เห็นไหมฮะ เอาเสร็จกลางสิงหายังไง คนบอกเอ๊ะทำไมมันช้านักผมก็ตั้งข้อสังเกตช้านักช้านัก วันนี้มันชัด ว่ากระบวนการบริหารแบบนี้ ต้องยอมรับความเป็นจริงว่าการที่ในหลวงทรงประทับอยู่ต่างประเทศนั้น คนที่บริหารจะต้องเชื่อมโยง เช่นโปรดเกล้าก็ต้องเอาหนังสือไปให้พระองค์ท่านลงนามจะใช้วิธีแบบ เส่งไลน์ไปเหรอ <laughs> ส่งไลน์ไปมันก็ไม่ได้สิครับมันก็ไม่เหมาะ นายประยุทธ์ต้องบินไปเพื่อจะถวายสาร ก็ไม่เห็นนายประยุทธ์ไปนี่ครับ ก็นายประยุทธ์ก็อยู่เมืองไทยทุกวันอ่ะแล้วออกมาได้ยังไงอ่ะ คนเขาก็ตั้งประเด็นว่าตกลงเนี่ย การที่มีนายประยุทธ์บอก ได้รับพระปรมาภิไธยโปรดเกล้าแต่งตั้ง คณะรัฐมนตรีใหม่แล้วเนี่ย เขาก็ถามตั้งคำถามว่า แล้วเซ็นกันเมื่อไหร่ เอาเถอะครับยังไงผมก็เชื่อว่าเขาเซ็นในหลวงทรงลงพระบรมพิไทยแน่นอน แต่ว่าห้ามความคิดของคนไม่ได้ว่าเพราะอะไร เซ็นกันยังไง แล้วมันก็มาเชื่อมโยงกับการบินไทย ท่านเห็นนะครับมันเชื่อมโยงเป็นลูกโซ่หมดนะ นั่นก็คือทำไมการบินไทยเจ๊งไม่ได้ ทำไมการบินไทยเลิกไม่ได้ เพราะการบินไทยทำหน้าที่วันนี้มีความสำคัญมาก ส่งเอกสาร สำคัญสำคัญไปให้ในหลวงทรงลงพระปรมาภิไธยที่ต่างประเทศ อ่ะแล้วคุณสุนัยรู้ได้ยังไง ก็ฟังจากอาจารย์สุรักษ์นะฮะสศิวรักษ์นี่พูดเองบอก พระองค์ท่านทรงทำงานหนักทรงงานหนักตลอดอยู่ต่างประเทศก็ต้องนั่งเซ็นหนังสือเอาหนังสือมายังไงอะ แล้วจะมาล่วงหน้ากันห้าวันเจ็ดวันบางเรื่องนี่มันไม่รู้นี่ครับว่าจะปรับครม.เมื่อไหร่ ทั้งหมดนี้การบินไทยก็กลายเป็น รถม้า ที่จะต้องนำเอกสารไปทูลเกล้า ไม่ต้องใช้การบินไทยได้ไหมใช้เครื่องบิน ของกองทัพอากาศเลย ต้นทุนก็ยิ่งสูงใหญ่ งั้นไม่ไม่ใช้ทั้งกอง เอ่อเครื่องบินของกองทัพอากาศไม่ใช้ทั้งการบินไทยถ้าจะเจ๊งก็เจ๊งไปจะได้บริหารจัดการใหม่ได้ ใช้สายการบินอื่น มันเป็นความลับมัน control ไม่ได้ ท่านเห็นยังฮะ มันเชื่อมโยงกับการบินไทยด้วย ต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆแน่นอนครับแค่ฝากเอกสารไปเนี่ยไม่กี่ตังค์หรอก แต่ว่าต้องทุ่มเงินเพราะการบินไทยขาดทุนก็ต้องทุ่มเงินเข้าไปเอาภาษีประชาชนทุ่มเงินเข้าไปแล้วผมไม่เชื่อหรอกครับว่าการ ที่การบินไทยจะฟื้นมาโดยไม่มีการอุ้มเป็นไปไม่ได้ เขาอุ้มอยู่แล้ว ดังนั้นวันนี้ เริ่มต้นจากการปรับคณะรัฐมนตรีคนก็ตั้งคำถามกัน ว่าตกลง หนังสือไปยังไงมายังไง มันก็ต้องเข้าใจได้อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว มีคำถามต่อไปว่าการปรับคณะรัฐมนตรีจะเป็นยังไงต่อไอ้ตรงนี้ละยุ่งแล้วครับ อาจารย์ปิยบุตรครับ ท่านนำเสนอ บอกว่าให้จับตาเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี อาจารย์ปิยบุตร บอกว่าการปรับคณะรัฐมนตรีครั้งนี้ต้องดูเรื่องการถวายสัตย์ ผมถึงบอกว่าวันนี้ปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยเรื่องเล็กไปแล้วครับ ไม่มีใครเชื่อแล้วว่าครม.ชุดนี้จะมาแก้ปัญหาได้ผมยังไม่รู้ว่าจะอยู่ได้กี่วัน <coughs> เพราะประชาชนเขารู้เห็นกำพืชหมดแล้วแล้วเขากำลังเรียกร้องเขาปิดล้อมเพื่อให้เป็นไปตามจังหวะ การต่อสู้อย่างสันติวิธี หนึ่งชูประเด็นเลยว่าประชาชนอย่าไปเอานะใครไปเสนอรัฐบาลแห่งชาติอย่านะ นั่นคือปัญหาที่จะหมักหมมต่อไป สองรัฐประหารก็ไม่เอานะอย่าอย่าแสลงเข้ามานะ ไม่มีใครหนุนนะเพราะเขารู้ว่ารัฐประหารเมื่อไหร่ทหารก็ทำเองไม่ได้ครับ ก็จะไปลงที่ อำนาจพิเศษ เขารู้แล้วว่าวันนี้อำนาจพิเศษ ในรอบห้าสิบปีที่ผ่านมาได้สร้างบทเรียนให้กับพี่น้องประชาชนตั้งแต่ วีรบุรุษสะพานมัฆวาน เมื่อปี สองพันห้าร้อย โดยกล่าวหาว่า จอมพลป.เลือกตั้งทุจริตโกงเลือกตั้งปรากฏว่าเจอสลิดหนักกว่าเดิมครับ ผู้ปกครองเผด็จการไทยนี่ก็จะใช้อย่างนี้ครับเอาตัวละครไปใหม่มาเล่น ประชาชนก็เก็บบทเรียนมาเก็บบทเรียนมาอย่าลืมว่าห้าสิบกว่าปีนะครับบทเรียนที่มาถึงเด็กเด็กพวกนี้ยังไม่เกิดนะ ผมก็ยังเล็กๆนะปีสองพันห้าร้อยนะ ดังนั้นนี่คือบทเรียนทางสังคมที่ถ่ายทอด แล้ววันนี้เขาก็ เขม็งขันชนะทีละจุดทีละจุดทีละจุดให้เหลือ หนึ่ง หยุดคุกคามประชาชนเดี๋ยวนี้ เที่ยวจับคนนู้นเที่ยวจับคนนี้อ้างข้อหานั่นข้อหานี้พอแล้ว ไอ้ทีบอลแล้วทำยังไงล่ะ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลไม่เห็นไปเร่งดำเนินการนั่นเลยรับสวยเขานั่น อ้าว หนึ่งหยุดหยุดคุกคามประชาชนสองแก้รัฐธรรมนูญซะประยุทธ์ก็พยายามจะดึงไปดึงมาตั้งกรรมการเองเขาก็รู้ทันแล้วครับ ร่างใหม่ไม่ได้แก้ไข ประธานวุฒิสภาก็ไม่ยอม ไม่ยอมใช้สสรจะ ออกกฎหมายมาตั้งสสรไม่เอา เอาสิ ค่อยๆบีบเข้าไปค่อยๆขันชนะวันนี้ประชาชนเขาตาสว่างแล้วขอให้ท่านออกมารวมพลัง การรวมพลังเป็นการแสดงเจตนาที่สำคัญแล้วอย่าไปกลัวคำขู่มันจะมาปราบมาปราม วันนี้เราไม่ได้ก่อความรุนแรง พี่น้องประชาชน ออกมาร่วมชุมนุมสนับสนุนใครออกไม่ได้สนับสนุนเงินสนับสนุนทองซื้อเครื่องกระจายเสียงเขาขาดอะไรช่วยกัน ให้เจตนารมณ์ของประชาชนออกมาแบบสิบสี่ตุลา รับรองได้ว่าเปลี่ยนแปลงแน่นอน บ้านเมืองจะดีแล้วจะดีไปถึงท่าน ถึงลูกหลานของท่าน ดังนั้นวันนี้อาจารย์ปิยบุตร เขาก็จับประเด็นนี้ขึ้นมา ยันไว้ก่อน เราเราละเลยไม่ได้นะครับ อาจารย์ปิยบุตรบอก ให้ดู ประยุทธ์จะนำครม.ถวายสัตย์คำปฏิญาณตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ ตรงนี้เป็นประเด็นเล็กๆแต่เป็นประเด็นความเป็นความตายของประยุทธ์ เป็นท่านจะเห็นนะครับว่าไอ้อำนาจเผด็จการนี่ เวลามันเขม็งเกี่ยวนี่มันมันเดินยากนะครับเพราะมันมันทำไม่ถูกต้องนี่ วันนี้ถ้าประยุทธ์ ถวาย สัตย์เหมือนเดิม คือไม่พูดตามรัฐธรรมนูญ แปลว่าอะไร ในหลวงจะทรงยอมเหรอ อ้าวท่านในหลวง ทรงพระนิ่งเฉย ก็แสดงว่า อย่างนี้ ถ้าประยุทธ์บอกไม่มีปัญหา เพื่อไม่ให้กระทบกระเทือนสถาบันกษัตริย์เลยยอม จงรักภักดีแถลง ถวายสัตย์ตามรัฐธรรมนูญข้อความรัฐธรรมนูญก็แสดงว่าที่ผ่านมามึงผิดสิ ผิดมาแล้วบริหารมาไงปีโมฆะแล้ว โอ้ยไปไงวะ สาม ไม่รู้เลยครับว่ามันถวายสัตย์ว่าอะไร นายประยุทธ์ถวายสัตย์ว่าอะไรไม่รู้เลยเพราะอะไร ปิดข่าวจะเอาอย่างนั้นเหรอครับ การถวายสัตย์ เพื่อจะเข้าบริหารประเทศชาติถือเป็นราชประเพณีของระบบการเมืองโบราณอันนี้ เป็นความศักดิ์สิทธิ์ ที่ประชาชนก็เห็นเปิดเผยมาตลอดมีการยืนแล้วก็ถวายสัตย์เปล่งเสียงออกมา แต่ในสมัยรัชกาลที่สิบนี่พอเปล่งเสียงเสร็จก็ลงไปกราบ ก็ว่าไป แต่มาคราวนี้ตกลงจะไม่ให้เห็นภาพเลยเหรอครับ นี่ทางออกที่สามนะ หรือว่าให้เห็นภาพแต่ไม่ให้ได้ยินเสียงเอาอย่างนั้นเหรอ ผมว่า ทั้งสามทางเนี่ยตันทั้งหมด นี่แหละครับ ที่ผมบอกว่าการ แต่งตั้งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ความสำคัญนั่นน่ะไอ้หมอไอ้ชุดนี้จะอยู่กันกี่วันก็ไม่รู้ ไม่มีความสำคัญแล้วประชาชนลุกขึ้นมาแล้วจะเปลี่ยนแปลงแล้ว แต่ว่าไอ้จุดเล็กๆเราก็ต้องเสียบ ประเด็นเข้าไป ดังนั้นเรื่องการถวายสัตย์ที่อาจารย์ปิยบุตรบอกมานี่ ประเด็นนี้คมดี ซึ่งผมก็ <laughs> มองเห็นเมื่ออาจารย์ปิยบุตรนะครับแต่อยู่ต่างประเทศ พูดแล้วไม่ค่อยดัง จะดังหรือไม่ดังอยู่ที่พี่น้องช่วยกดแชร์กดไลค์ ชวนเพื่อมากด Subscribe ผมก็บอกไปแล้วครับเมื่อวันที่สิบแปดกรกฎาคมผมก็บอกแล้วว่าการถวายสัตว์เนี่ยครม.ใหม่ใช้ New Normal ไม่ต้องถวายสัตย์ กับในหลวงก็ยังไปได้ ดังนั้นวันที่สิบสองนี้ในหลวงจะเสด็จกลับหรือไม่เสด็จกลับก็แล้วแต่ อาจจะมอบหมาย ให้แก่ผู้แทนพระองค์ ตามกฎหมายให้ถวายสัตย์กับผู้แทนพระองค์ก็ได้ครับ แม้ท่านไม่เสด็จกลับมาก็ได้ แต่ว่าปัญหาคือ จะถวายแบบไหน ถวายสัตว์แบบเดิมคือไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ถวายสัตว์แบบตามรัฐธรรมนูญหรือ ถวายอะไรก็ไม่รู้แล้วครับปิดข่าวหมด เจ๊งหมดทั้งคู่ ผมถึงบอกว่าระบบมันกำลังถึงจุดตันของมัน จากการที่กระทำไม่เป็นไปตามกฎหมาย เป็นไปตามอำเภอใจของใครก็แล้วแต่แต่วันนี้ประชาชนเขาเห็นหมดแล้ว เห็นหรือยังครับ ดังนั้นเรื่องการถวายสัตว์จะกลายเป็นประเด็นใหม่ ซึ่ง วันนี้ ก็ชัดเจน นะครับ ที่เราต้องจับตาดู เอาละตอนนี้มาถึง บทสำคัญสรุปข่าวสำคัญประจำรายการ